ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ตั้งใจนะลูกนะ ตั้งใจ รวมใจของเรานะ ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนะ่ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ แล้วก็นึกน้อม อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ของเรานะจ๊ะ นึกอย่างเบาๆ สบายๆ ให้ต่อเนื่องกันไป ให้ทำจิตให้เลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ นึกถึงคุณธรรมและคุณวิเศษของท่าน ซึ่งมีมากมาย ต่อเรา ต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนะ ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ นึกอย่างเบาๆ สบายๆ ด้วยใจที่เบิกบาน ให้ใจใสๆ ถ้าใจเราใส สะอาดบริสุทธิ์ เราก็จะนึกถึงท่านได้อย่างง่ายๆ และท่านก็ใส สะอาดบริสุทธิ์ ถ้าใครเข้าถึง ดวงธรรมภายใน หรือกายในกายภายใน แล้วก็น้อมท่านอยู่ในกลาง ดวงธรรมและกายในกายภายในนั้น นะจ๊ะ นึกอย่างง่ายๆอย่างนี้ไปก่อน อย่างสบายๆ ใจของเราจะได้ ผูกพันอยู่กับท่าน เชื่อมสายบุญอยู่กับท่าน เพราะตอนนี้เนี่ยท่านเอาเราทุกคนไว้ในกลางกายของท่าน กลางพระธรรมกายของท่าน ซึ่งมีนับพระองค์ไม่ถ้วน ซ้อนๆกันอยู่ อย่างหนาแน่นไม่มีช่องว่างเลย ใส บริสุทธิ์ สว่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบาย การตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่นี่ไม่ใช่ เป็นเรื่อง ธรรมดา ยังมีเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจอีกเยอะ แต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าความนึกคิดของเราจะไปถึง เพราะดวงปัญญาเรายังมีขอบเขตจำกัดอยู่ณตอนนี้ วันใด ที่ใจของเรานะหยุดนิ่งได้ ตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้ เราก็จะค่อยๆเข้าใจท่าน เพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่หยุด แรกของใจเรานั่นแหละ ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จนะมันเป็นอย่างไร และ ดีอย่างไร เกิดประโยชน์สุขกับเราได้อย่างไร เมื่อใจของเราหยุดนิ่งได้ หยุดแรก เราจะเห็นความแตกต่าง จากชีวิตที่ผ่านมามากมาย เราจะเห็นอานิสงส์ของการหยุดนิ่ง และนึกถึงพระคุณของท่าน อีกทั้ง รู้จักท่านมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆ ในวาระวันที่สำคัญ คือวันที่ท่านสละชีวิต ที่โบสถ์วัดโบสถ์บนวางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี เมื่อเก้าสิบกว่าปีที่ผ่านมานั่นแหละ เพราะมีวันนั้น จึงมีเราในวันนี้ ที่รู้ว่า พอเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิต แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างไร ทำให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน แล้วก็มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ที่จะติดตามตามติดท่านไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ซึ่ง จะใครไปถึงณตรงนั้นได้ จะเป็นผู้มีบุญมีบารมีที่ ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่ายากต่อการที่จะไปถึง อีกทั้งยังไม่มีใครไปถึง ถ้าเราติดอยู่ในขบวน ของท่าน ที่ไปถึงตรงนั้นได้ แปลว่าเรามีบุญมาก และสิ่งเลวร้ายต่างๆก็จะยุติลง เมื่อไปถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ บางที ลูกทุกคนไม่รู้ตัวเอง ว่าเราน่ะมีบุญมาก ที่มาอยู่ณวันนี้ มาถึงวันนี้ แล้วก็เข้าใจไปเดียวคุณหลวงปู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจาก มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แม้ จะยังเข้าใจท่านไม่หมดสิ้นก็ตาม แค่ว่ามาถึงผู้ที่ได้กล่าวถ้อยคำอันประเสริฐ ว่าตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนิพพานถอดกาย ไม่มีใคร รู้เรื่องการปราบมารเลย แค่นี้ก็เป็นเครื่องบ่งบอกชี้ว่า ลูกทุกคนมีบุญญาธิการมาก แต่ละจากจะให้มีมากกว่านี้ จึงสั่งสมบุญใหญ่ ทรัพย์ภายนอก เอาติดตัวไปไม่ได้ถ้าขาดหลักวิชา มีแต่จะทำให้เกิด พันธนาการของชีวิต ห่วงกังวล แม้ว่ามันจะมีความจำเป็นสำหรับชีวิต เพื่อความปลอดภัยของชีวิตก็ตาม แต่ก็มีความสำคัญสำหรับชีวิตในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ทรัพย์ยิ่งใหญ่คือขุมทรัพย์ภายใน ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ที่ จะทำให้ปลอดภัยในวัฏสงสาร จากภัยจากพยามาร แล้วก็จะมีความสุข อย่างไม่มีประมาณทีเดียว ขุมทรัพย์ภายในนี้ ยิ่งใหญ่มาก ผู้ที่บอก ให้เราแสวงหาขุมทรัพย์นี้ จึงเป็นบุคคลที่ เราจะต้องเทิดทูนพระคุณท่าน กราบไหว้บูชาท่าน นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี่แหละ ท่านเป็นบุคคลสำคัญ ที่เรามาเกิดอยู่ในร่วมยุคร่วมสมัยนี้ เพราะฉะนั้นในโลกนึกถึง พระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจเราบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อจะได้เป็นทางมาแห่งบุญของเรา ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ดังนั้นทำใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย เราจะประกอบพิธี นำแผ่นทอง ไปประดิษฐานบนแท่น ที่จะนำไป ไว้ในกลาง กลางกายของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่เป็นรูปหล่อทองคำนะจ๊ะ ลูกก็จะต้องตั้งใจให้เป็นพิเศษ เพราะกว่าเราจะมาอยู่ณตรงนี้เนี่ย เราก็จะต้อง ไปแสวงหาทรัพย์ ทรัพย์ที่หาได้ยากในยามนี้ สิ่งแวดล้อมเป็นเช่นนี้เนี่ย กว่าจะหามาได้มันไม่ใช่ง่าย แต่ว่ายากแล้ว การตัดสินใจ ด้วยความเต็มใจปลื้มปิติ ในมหาทานบารมีนี้ เป็นสิ่งที่ ยิ่งยากและก็ยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง เราก็จะต้องตั้งใจ ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจใสๆ ในขณะที่พระเดชคุณหลวงปู่กำลังสอนเราเข้าไปสู่ภายใน สอนเพื่อให้ความปรารถนาของเรา ที่จะติดตามตามติดท่านไปถึงที่สุดแห่งธรรมนั้น สมความปรารถนา ให้เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ได้อย่างสะดวกสบายกว่าชาตินี้มากมายนัก ติดไปในภพเบื้องหน้า แล้วก็แก้ไข วิบากกรรมวิบากมารข้อผิดพลาด ของชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งมีมากมาย เพราะเราเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ให้ละลายหายสูญให้หมดแหละ ที่ท่านทำอยู่ พวกเรานะมีอยู่ไม่กี่คน การที่พระเดชคุณหลวงปู่ จะนำเราไม่กี่คนไปนั่นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่าน เพราะว่าแค่การประกอบวิชาของท่าน หยุดนิ่งอย่างเดียว แค่ดับหยาบไปหาละเอียดกายของท่านก็ มากมาย กว่ามนุษย์ในโลกนี้ซึ่งมีจำนวน หกเจ็ดพันล้านคน มากกว่าเทวดา สวรรค์หกชั้น พรหมสิบหกชั้น อรูปพรหมสี่ชั้น แสงโกจักรวาลอนันตจักรวาล มันมากมายกว่านี้นัก ถ้าไม่มากมายกว่านี้ก็ไปปราบมารไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านกำลังสอนกาย พวกเราอยู่ กำลังสะสางธาตุธรรมจำคิดรู้ของเรา ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุ ทั้งเห็นทั้งจำทั้งคิดทั้งรู้ ทั้งธรรมที่รองรับ ทุกกาย ทั้งสิบแปดกาย แต่ละกาย เช่นกายมนุษย์ละเอียด ก็ยังมีกายมนุษย์ละเอียดในละเอียดที่นับกายไม่ถ้วน ที่ซ้อนๆกันอยู่ กายทิพย์ก็ยังมีกายทิพย์ในกายทิพย์อีกนับไม่ถ้วน ซึ่งก็เป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้ง ที่กำลังแก้ไขอยู่ ท่านกำลัง ปรับปรุงสะสางธาตุธรรมจำกิโลของเราอยู่ เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องให้หยุดนิ่งๆนะจ๊ะ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆ อีกทั้งท่านก็ไม่ได้ทำตามลำพัง ไม่ใช่ทำเฉพาะทีมงานของท่าน แต่ท่านไปอาราธนาพระนิพพานที่เก่าๆแก่ๆนู้น ทั้งลับทั้งเปิดเผย เปิดเผยก็คือเราสามารถเห็นได้มันมีความละเอียดไปถึงณตรงนั้น แต่ที่เรายังมองไม่เห็นอีกเยอะแยะ ที่ซ้อนๆกันอยู่ แม้พระนิพพานด้วยกันยังไปไม่ถึง ที่ซ้อนๆกันอยู่ภายในเรื่องมันลึกซึ้ง เกินกว่าที่เราจะเข้าใจณตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นหยุดแรกให้ได้แล้วก็จะค่อยๆเข้าใจกัน ความซาบซึ้งก็จะเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆยิ่งหยุดในหยุด หยุดที่สองก็ยิ่งเข้าใจท่านเพิ่มขึ้น หยุดในหยุดที่สามสี่ห้ากระทั่งนับหยุดไม่ถ้วนนั่นแหละ ก็จะเพิ่มความเข้าใจมาเข้าซาบซึ้งท่านมาเข้า ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งกว้างขวางใหญ่โตทีเดียว แล้วก็เรื่องราวมันก็อีกเยอะแยะ ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในนั่นแหละ ที่มันซ้อนๆกันอยู่ เพราะฉะนั้น พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ไม่ธรรมดาจ้า ให้ทำจิตให้เลื่อมใสให้ปิติใจ ในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจทำกันในคราวนี้ และที่ทำผ่านมา กับที่จะทำต่อไปในอนาคต ให้ใจใสๆนะลูกนะต้องตั้งใจนะจ๊ะ ตั้งใจนะลูกนะตั้งใจนิ่งๆให้ดีทีเดียว ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัมมา อรหัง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  ประคองใจให้หยุด นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเงียบ สัพเพพุทธาปรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเจนะรักขังปันตามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุ เต